การพัฒนาภาวะผู้นำครับเราพัฒนาได้สาม สามอย่างก็คือพลังแห่งการคิดพลังแห่งการพูดและพลังแห่งการทำ ผมว่ารัฐบาลนี้ใช้ใช้นโยบายผสมกันหลาย หลายความคิดนะครับแล้วก็ความคิดทฤษฎีสองสูงเนี่ยของธนินทร์ เจียรวนนท์เนี่ยก็คือเจ้าของ ซี พี เนี่ยทฤษฎีสองสูงก็คือเขาต้องการให้สินค้าเกษตรราคาสูงนะครับในขณะเดียวกันก็ให้เงินเดือนเนี่ยสูงด้วยซึ่งผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะใช้ในความคิดนี้เห็นไหมครับประกาศว่าจะให้ เงินเดือนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ทำสินค้าเกษตรให้สูงขึ้นเช่นข้าวยางพาราอะไรต่างๆนะครับเป็นทฤษฎี สองสูงนะครับลองไปศึกษาดูนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของความคิดธนินทร์ เจียรวนนท์นี่ผมผมชอบเพราะว่าผู้นำเขาหลายอย่างนะเขาบอกเลย ซี พี นี่อยากทำแบงค์ไหมอยาก แต่ ซี พี จะไม่ทำแบงค์ในประเทศไทยเพราะอะไรครับเพราะถ้าทำแบงค์ในประเทศไทยปุ๊บเนี่ยต้องแข่งกับอะไรครับ แบงค์กรุงเทพ แบงค์อะไรทหารไทย แบงค์อะไรไทยพาณิชย์ แบงค์กรุงศรีโอ้โหซึ่ง กว่าจะแข่งขันได้นะทีนี้ถ้า ซี พี จะทำแบงค์เนี่ย ซี พี จะทำแบงค์ที่ไหนเขาบอกว่าจะทำแบงค์ที่กัมพูชาเห็นไหมครับพอทำแบงค์ที่กัมพูชาปุ๊บเนี่ยคู่แข่งน้อยคู่แข่งที่ไม่เข้มแข็ง ใช้เวลายี่สิบปีเท่ากัน แต่กำไรเนี่ยมันเยอะกว่าพอเห็นภาพไหมครับนั่นคือความคิด และใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับ ซี พี เจ้าของ ซี พี แต่ก่อนเนี่ยไก่โอ้โห หนึ่งเดือนไก่บ้านเราหนึ่งเดือนเป็นยังไง ร้องเจี๊ยบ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 ไก่ ซี พี ตัวเบ้อเร่อเลย หนึ่งเดือนเหมือนกันร้องนะเจี๊ยบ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 ลูกไก่เหมือนกันแต่ตัวโตเป็นกิโล นั่นคือใช้เทคโนโลยี บางทีหลอกไก่ ไก่ปกติเป็นยังไงไก่พื้นเมือง ตื่นมาหกเจ็ดโมง แสงแดดออกปุ๊บพระอาทิตย์สว่างร้องเจี๊ยบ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 หากิน ซี พี เลี้ยง เปิดสปอตไลท์ครับตีสามปุ๊บไก่ตกใจเฮ้ยเช้าแล้วเจี๊ยบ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 หากินโอ้กินอีกนะครับเป็นการใช้เทคโนโลยีหลอกนะครับแล้ว ซี พี บอกเลยวิสัยทัศน์ ซี พี บอกธนินทร์ เจียรวนนท์บอกอีกหน่อย ซี พี จะไม่เลี้ยงไก่จะไม่เลี้ยงหมู ซี พี จะทำเนื้อไก่และเนื้อหมูออกมาเลย เพื่อลด ความเสียหาย เห็นไหมครับออกมาเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูเลยโดยไม่ต้อง เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนั่นคือความคิดครับเป็นไปได้ไหมผมมีโอกาสเป็นไปได้นะถ้าถ้าเทคโนโลยีทันสมัยขนาดไข่ปลอมเนี่ยยังมีเลยนะ ยังไม่ได้ออกมาจากไก่เลยแต่มันเป็นไข่ปลอมมาได้ยังไงไม่รู้นะเหมือนเปี้ยเลยใช่ไหมครับนี่คือความคิดหรือวิสัยทัศน์นะครับซึ่งเรา จะเป็นเพราะว่าผู้นำเนี่ยเราจะต้อง รู้จักกระบวนการคิดเราไปหาหนังสืออ่านนะครับนี่ก็เป็นผู้ชนะสิบคิดของอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับศาสตราจารย์เกรียงศักดิ์แล้วก็ของดอกเตอร์ สุวิทย์นะครับอันนี้ก็เขียนผู้ชนะสิบคิดนะครับเราลองไปดูถ้าเราอยากจะคิด ให้แตกต่างจากคนอื่นนะครับมีคิดในเชิงสร้างสรรค์คิดเชิงวิพากษ์อะไรต่างๆนะครับนี่เราสามารถหาไปอ่านได้ พลังแห่งการพูดพลังแห่งคำพูดเนี่ยมันช่วยให้ ผู้นำเนี่ย สร้างเพราะผู้นำ เช่นอะไรครับ ในตอนนี้เชื่อไหมผมวันสองวันนี้โอ้โหผม ปวดกล้ามเนื้อมากรู้สึกจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะ กำลังหาหายาทานตอนนี้ยังไม่หายดีเลยแต่พอขึ้นมาหรือทำหน้าที่เนี่ยผมมี power word หรือพลังคำพูดก็คือก่อนขึ้นพูดพิธีกรแนะนำปุ๊บผมพูดในใจใครเต็มที่ไม่เต็มที่ไม่รู้เราเต็มที่ไว้ก่อนปุ๊บขึ้นมาเลยฮะ แล้วก็ใส่เต็มที่เลย หรือนักขาย เห็นไหมครับเวลาเสนอขาย ถ้าเราไม่มี power word ในใจนะครับหรือไม่มีพลังคำพูดในใจเนี่ยบางที จะทำให้เราไม่กล้าแต่ถ้าเกิดเราบอก ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ก็เข้าไปขายเลยนะมันปลุกใจเรา แล้วพอขายได้เสร็จคุณเห็น ไทเกอร์วูดหรือว่าเห็นพาราดอนไหมเวลาตีเทนนิสหรือว่า ตีกอล์ฟเข้าหลุมเนี่ยเขาจะมี ใช่ไหมครับหรือว่าสะใจทำนองนี้นักขายเหมือนกันเวลาขายสำเร็จได้บางทีก็แต่ต้องทำในใจนะครับพวกนี้ เป็นพลังแห่งคำพูดซึ่งผู้นำเนี่ยจะต้องมีถ้ายิ่งมีมากยิ่งดีนะครับแต่ส่วนเราส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยมีกันแล้วเราไม่ค่อยใช้กัน ลองหาดู power word ของเรานะครับที่ที่เราไปใช้ เช่นเขาเชิญขึ้นหน้าเวทีถ้าเราปลุกปลอบกำลังใจโดยใช้ power word แบบผมเนี่ยใครเต็มที่ไม่เต็มที่ไม่รู้ฉันเต็มที่ไว้ก่อน ขึ้นมาเลยฮะ แล้วก็ใส่เต็มที่เลยไม่ต้องไปสนใจใครนะครับแล้วเราจะทำให้เราเนี่ยมีภาวะผู้นำสูง นี่คือการสร้าง เราไปหาดูนะครับเราไปหาดู ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยท่านจะมีภาวะผู้นำเพิ่มขึ้น พลังแห่งการทำ คืออะไรครับถ้าคิดแล้วพูดแล้วไม่ยอมทำเนี่ย ไม่มีความหมายทุกอย่างจบครับ พลังแห่งการทำจึงมีความสำคัญนะครับเราจะเกิดเห็นได้ยินคำว่า born to win หรือว่าอะไรต่างๆเกิดมาเป็นผู้ชนะ หรือว่าเกิดมาเป็นผู้นำถ้าเราไม่ ได้เกิดมาเป็นผู้นำจริงๆเนี่ยเราไม่ต้อง born to win build to win build อารมณ์เอาหรือว่า สร้างเอา